สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับ วันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือครับ วันนี้ภาคเหนือมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากกว่าภาคอื่นๆนะครับก็คืออ่วมฝนตกหนักสุดมาตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา สาเหตุก็เพราะว่ามีปัจจัยก่อฝนรุมเร้ามากกว่าเพื่อนเลยนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าว 3 ฟ้าไทยล่าสุดตอนนี้กลุ่มเมฆที่เคยปกคลุมอยู่มากในประเทศไทย เมื่อช่วงเช้าได้บางลงอย่างเห็นได้ชัดเจน โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับความหมายก็คือฝนหนักๆที่เคยเกิดขึ้นแบบเมื่อคืนในหลายจังหวัดภาคเหนือจากนี้จะลดความเสี่ยงลงครับสาเหตุก็เพราะว่าเมื่อคืนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อมฝนสัญลักษณ์รูปตัว L เนี่ยครับได้เคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคเหนือ แล้วก็แช่อยู่เงี้ยครับจึงทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้น ส่วนตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนทางตะวันตกเรื่อยๆเข้าไปทางประเทศเมียนมานะครับความหมายคือหย่อมฝนไปฝนหนักๆก็ตามไปด้วยนี่คือเหตุผลที่หลังฝนตกหนักหนาแน่นมาตั้งแต่เมื่อคืน แล้วพอกลางวันฟ้าเปิดบางที่มีแดดครับแต่ก็อย่าเพิ่งวางใจนะครับจากภาพร่องมรสุมยังพาดผ่านอยู่ร่องมรสุมให้จำง่ายๆคือร่องฝนนั่นก็หมายความว่าฝนยังคงมีตกหนักในบริเวณภาคเหนือในคืนนี้ได้อีกนะครับโดยเฉพาะในบริเวณที่ต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษก็คือบริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือเพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้กับหย่อมฝนที่เคลื่อนออกจากไทยไปตามร่องมรสุมไปทางเมียนมานั่นเองครับซึ่งก็ได้แก่คุณผู้ชมในจังหวัดตากและแม่ฮ่องสอนแต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับก็คือฝนจะไม่หนักเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วครับนายวรพจน์คุณาวิวัฒนางกูลนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการบอกว่าพรุ่งนี้หย่อมความกดอากาศต่ำจะเลื่อนไกลออกไปจากไทยมากกว่านี้ครับทำให้ฝนในภาคเหนือจะลดลงโดยเฉพาะในจังหวัดน่านและเชียงใหม่ที่มีฝนตกหนักในเช้าวันนี้นายธเนศสมบูรณ์ผู้อำนวยการศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทานบอกว่าคาดว่าจะได้น้ำเติมเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ซึ่งเป็น2เขื่อนหลักของลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยจากฝนหนักรอบนี้อีกประมาณ 400 ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นครับแต่ทั้ง2เขื่อนหลักก็ยังต้องจับตาสถานการณ์น้ำที่ไหลลงเขื่อนต่อไปนะครับหากพ้นช่วงเวลาฝนหนักช่วงนี้ในภาคเหนือไปแล้วเพราะว่าปริมาณน้ำในเขื่อนตอนนี้ยังน่าเป็นห่วงครับ ส่วนฝนในพื้นที่อื่นๆเป็นอย่างไรเราจะมาดูทั่วไทยกันต่อเลยนะครับ ช่วงนี้ทั่วไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและตกหนักได้โดยเฉพาะตอนบนของประเทศนะครับพื้นที่ฝนตกหนักวันนี้ให้ระวัง 10 จังหวัดภาคเหนือ 5 จังหวัดอีสานและ 4 จังหวัดภาคตะวันออกนะครับในเกณฑ์ 70-80% ของพื้นที่คลื่นอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะสูง 2 เมตรเดินเรือระวังนะครับ และปิดท้าย แต่เวลาโชว์ไอเดียคิดเพื่อเราทำเพื่อโลกนะครับจากผู้ชมทางบ้านที่กดไลค์และเขียนเข้ามาที่แฟนเพจ TV 360 องศาประจำวันนี้นั่นคือแนวคิดเปิดน้ำใส่ถังแบบให้หยดเบาๆเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ไว้อาบแถมยังประหยัดค่าน้ำด้วยนะครับโดยคุณผู้ชมที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่า Nutty Task ครับรับไปเลยนะครับของที่ระลึกก้าวสู่ปีที่ 10 ครอบครัวข่าว 3 ดูวิธีการรับของรางวัลที่แฟนเพจ TV 360 องศานะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ TV 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน 3 in 1 Extra Roast